เนอะ เออ นี่ นี่ บ่เนาะ โอ้ นี่ พักก่อนก็ได้เด้อพี่บ่าว พักก่อนก็ได้เด้อ เติมน้ำเด้ออยู่นะน้ำน้ำเมือกน้ำมันก็มี น้ำน้ำน้ำข้นก็มี เจ้าเจ้า โอเค แล้วแต่เอา เอ็ด โอ้โห โอ้โหแป๊บเดียวเราเห็ดพี่น้องเลย ข้าวเดียว เนาะยุงกุ้งตุง <laughs> เอามาเบิ่งข้างหน้าบาทนี่ มาเบิ่งลีลาการตัดเข่าแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ย นี่ อ่ากับพี่บ่าวเฮาเนาะใส่แว่นตาดำคักแน่ นี่ลีลาบ่แม่นง่ายๆจ้างร้อยดินพันเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> ฮึบ เอา ฮึบ อ่า ลีลาดีขนาดพี่น้องเลย เอา เฮ็ด <laughs> โอ้เนาะลงคลิปเมื่อกี้นี่ไปนี่มีแต่คนย่องว่าลีลาดี โอ้ว่าสาย อ่าสายตัดเฮาลีลาคักแท้ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย <laughs> เออ อืมคักแล้วหมอนตัดเนาะพี่น้องเนาะ อันหมอนตามเก็บน้ำลังกันตี้บาทนี่มันสิ <laughs> มันสิตาย เออ ตัดใครอยู่ผู้ตัดเนาะ อืม เออ เอา อึบ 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 โอ้ ต้องแอวอ่อนเลยพี่น้องเว้ย บ่แอวอ่อนบ่ได้ อึบ นี่ผลงาน อ่า อึบ บ้า อืม ตายครับคุ้มเล่าอยู่เลยเนาะ ตัดรถหญ้าตองก็เอาหัวมันรถ เออ เอามัน อ่า อ๊บ อ๊บ ปั๊บ เออ เอา อ๊บ เอ็ด <laughs> ว่าพี่น้องก็เข้าท่าเนาะ เออ มันต้องขึ้นกับคนน้ำใดเนาะเฮ็ดนี่ก็ได้ เออ ทำคนบ่คือก็บ่ได้คือได้พี่น้องเอ้ย <laughs> เนาะ เอา อ๊บเฮ็ด เอาบาดนี้ อ๊บ เอา เออป้าลุงเพิ่นยังเว้าอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ยสายตัดเฮาไปโดนตัวใดมาเด้ว่า <laughs> เออทรงมันคือทรงมันคือพี่น้องเอ้ยคนเนาะ อ่า เนี่ยอ้ายเพิ่นมารับจ้างเกี่ยวข้าว ก็เลยหาอ้ายเพิ่นนั่นว่า ตัดให้เลยเนาะอ่าเพิ่น มารับจ้างเป็นพรพรละพันกีบ เนาะ อ่าพรหนึ่งก็ประมาณห้ากรัม ห้ากรัมมือเฮานี่พี่น้อง เนาะเอ่อต่อหนึ่งพัน หนึ่งพันก็ประมาณเท่าไหร่ ก็ประมาณพรละอ่า หนึ่งบาทบ่พี่น้องประมาณพรละบาทเนาะอ่าพรละบาท เอ่อ ประมาณพรละบาทก็ เอ่อเฮ็ดหลายได้หลายพี่น้องเลยเนาะประมาณนี้บ้านเฮาจ้างกัน เนาะ ประมาณพรละหนึ่งบาท เอ่อ ร้อยพรก็หนึ่งร้อย เนาะ เอ่อ สองร้อยพรก็สองร้อย <laughs> อ่าสิบสิบพรก็สิบบาทเนาะ ก็บ้านเฮานิยมจ้างกันแบบนี้พี่น้องอย่าไปเหมาเนาะ แต่ว่าให้นี่บ่ไหว ให้นี่มัน กกกระเดียโพดพี่น้องไอ้หญ้าโพดก็เลยจ้างให้พี่บ่าวเพิ่นอ่า เอ่อนี่ ให้พี่บ่าวเพิ่นพิเศษตัวนี้ เนาะ เอ่อเบิดนี่สิให้เพิ่นบ้านแสนหนึ่งพี่น้องไอ้เนาะ เอ่อมีแต่ตัดอย่างเดียวเฮาเฮาเก็บเองเพิ่นซะ เนาะโอ้ยพี่น้องผลงานเพิ่นยุ่งกุ้งจุงอยู่เนาะ เออ ไปสิตามเก็บให้เป็นพรนี่ก็พอแห้งพี่น้องไอ้พอพูดอีกเนาะ <laughs> เออจักหญ้าจักตองนี่เห็นบ่ ตัดหญ้าพี่น้องบ่แม่นตัดเข่าเนาะ อ่า ตัดหญ้าเด้อบ่แม่นตัดเข่า <laughs> เอา ได้ส่ำใดก็ส่ำนั้นแหละพี่น้องเอ้ย เนาะ เอ่อตามสภาพ อ่าดินฟ้าอากาศ อ่าได้ส่ำใดก็ส่ำนั้นนะว่าซะ อ๊บ ผักขะแยงเด้อพี่น้องเด้อนี่ นี่ หอมเนาะ กินกับอะไรเมียงกินกับส้มมะขาม ยามเที่ยง เนาะเข้าท่าอยู่เด้ เออ เอา เอา ยอง บ้า อ่า เข้าท่าอยู่เด้ โอ้โห เอาเบิ่งเอาเบิ่งลีลามื้อนี้พี่น้องเอ้ยลีลาการตัดข้าว อ่า โอ้ อ่า เมื่อมื้อแรกเนี่ยบ่ต้องถามเลยเนาะ อ่าเฮ็ดเวียกกลางคืนบ่ได้แน่นอน <laughs> เออ ไปเบิดแล้วสะโพกสะโพก อ๊บเอา ยอง อ๊บไปอืม อับอ้าวโธ่ เอ๊บ อ๊บ เออ ยุงกุ้งจุงพี่น้องเอ้ยจักสิมาซอยให้ยากเด้อว่าจักสิมาซอยให้มันแล้วบาดนี้ <laughs> เนาะ อ่า เอา อย่างใดก็แล้วแต่ พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าผู้เกี่ยวต้อง อ่าเบิ่งเอาน้ำหลัง อืม เออ เออ เดี๋ยวว่าจันทร์สิตามหลังเพิ่นซ่อมซ่อมซ่อมเป็นนั่นไว้อีกที่หนึ่ง เนาะเพราะว่า บาดมันเข่ามันแห้งแล้วมันสิยากเลย เขาต้องกันว่า อ๋อ ซ่อมให้เป็นกองไว้ อ๊บอ่ะ เยี่ย อ๊บ เนื้อ อ่า นี่ นี่ บ่เนาะ โอ้ นี่ พักก่อนก็ได้เด้อพี่บ่าว พักก่อนก็ได้เด้อ เติมน้ำเด้ออยู่นะฮะน้ำน้ำเมือกน้ำมันก็มี น้ำน้ำน้ำข้นก็มี เจ้าเจ้า โอเค แล้วแต่เอา ปั๊บ เอา ยอง โอ้ยพี่น้อง นี่ อ่า แนวบุรีเฮ็ดบ่ได้เด้พี่น้องเอ้ย เออ เนาะของตัวนี้มันต้องอยู่กับการฝึกฝน <laughs> อ่า บ่แม่นผู้ใดผู้หนึ่งที่มาเฮ็ดโดดบ่ได้เนาะอ่าต้องมีการทำเฮียนข้างในเด้ อ่าเห็นบ่ อ่า โอ้ บ้า เข้าท่า <laughs> ท่านกกระเรียนก็มีบาดนี่ เอ้ย อืม ปั๊บ แตกจากจากพี่น้องเลย เอาเนาะหาเก็บน้ำหลังก่อนค่อยบาดนี้ ให้อันว่าอ้ายเพิ่น มาตัดให้พี่น้องบ่ไหวเนาะหญ้าหลาย จักหญ้าจักยกม้วนให้กันเลย อ๊บ อันนี้ผลงานเล่าพี่น้อง ยุงกุ้งจุง <laughs> เอาเดี๋ยวยังมาเก็บมาไงบ้าง อ๊บ อืม อ๊บ เอ็ด โอ้โห อ๊บ โอ้โหแป๊บเดียวเราเห็ดพี่น้องเลย ข้าวเดียว เนาะยุงกุ้งตุง <laughs> เอามาเบิ่งข้างหน้าบาทนี่ มาเบิ่งลีลาการตัดเข่าแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ย นี่ อ่ากับพี่บ่าวเฮาเนาะใส่แว่นตาดำคักแน่ นี่ลีลาบ่แม่นง่ายๆ จ้างร้อยดินพันเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> ฮึบ ฮึบ เดี๋ยว เสียงจักแตกจากพี่น้องเลย มา เอวดีขนาดเนาะเอวเนาะ <laughs> เอา อ้าโถเอวไปเฮ็ดหยังมาเอวคือเอวดีแท้ โอ้มีแต่ป้าลุงเพิ่นว่าโอ้ย ลีลาดิดิอันจ้างร้อยดินพันขนาดว่าซั่น <laughs> อ๋อมันมัน
มันต้องเหี่ยวจักหน่อยนะมัน
มันมันต้องไปตามจังหวะมันเนาะ
แม่นแม่น แม่นแม่นอะ
โอ้ทำเฮ็ดอันว่าสุ่มสี่สุ่มห้ามาเฮ็ดนี่บ่ได้เด้พี่เนาะต้องต้องมีการฝึกฝนเด้อตัวนี้เนาะ
แม่น
โอ้โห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 เห็นบ่ย่างกำลังซื้อยังสิล่ม
ปรับให้มันเป็นเหลี่ยมนะมันจะสีง่ายมัน
อืม เป็นขอบอันนี้เนาะ
แม่น
อีกประมาณสามรอบพี่น้องเอ้ย
สามรอบไปเลย
อ่าสามรอบเป็นเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยมันยุงกุ้งตุ้งเราเฮ็ดเนาะ เออ ทำชื่อว่าบาทนี่พี่น้องเอ้ย เอาตามหาเก็บอันให้เป็นกองไว้ก่อนค่อย ย่านมันแห้งย่านปิวไปพี่น้องเอ้ย ให้เห็น พี่บ่าวเพิ่นพักกินข้าวกินน้ำก่อนหน่อยนึง เนาะ อีกสามรอบ แม่นจบกันให้นี่ เอาเอาเอา เป็นไดเจ้าพี่น้องเอ้ย เกี้ยงเอิดเติดเราเฮ็ดเนาะ อ้าโธ่ หยงหยองบาดนี้พี่น้องเอ้ย นี่แหละเพิ่นว่าข้าวหมูหยองกับผัวขี้เดาเอาอันใดว่าซั่นเนาะ โอ้ย เลือกกันใดใจก็เจ็บแล้วนี่พี่น้องเอ้ย เออ เอามือมัดมันจัง ว่ากันอีกพี่น้องเอ้ย สิหาทางไอ้ไอ้พี่ดวงเขาคือเก่านี่แหละมัดก็ได้ <laughs> โย่เพื่อว่าให้บอกให้เรามาเฮ็ดเอ่อ ให้มันยุ่งเลยเนาะพี่น้องเนาะอืมต้องให้เรามารับผิดชอบอีกตืม เออ ก็ย้ายๆไว้ก่อนยังบ่พาฮุบหรอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ย่านมันบ่แห้งเนาะ อ้าโธ่ เอาเบิดให้นี่สิได้อยู่บ่เนาะสองกระสอบพี่น้องเอ้ย เนาะ คือสิได้อยู่ดอก ได้มันทั้งอันว่า หญ้าทั้งยุหั่นแหละพี่น้องเอ้ย โธ่ อ่า เอา โดยโดยโดย เออไปนับก้อนเข่าให้พี่ดวงเพิ่นอีกตืมก่อน เออจะว่าเพิ่นอยากเบิกกันเงินไปจักมื้อนี้ อ่าโธ่เนาะ เอาลองเบิ่งเติมอีกก่อนพี่น้องเอ้ย ทางบ่จันก็ได้ ไป เนาะตามไปลุยเบิ่ง ผลงานทางนั้นเพิ่มอีกพี่น้องเอ้ย อ่าโธ่ นี่เป็นพรเข้าเนาะ อ่าตากฝนพี่น้องเอ้ย เออแดดเบิดมื้ออีกมื้ออื่นก็มัดเข้าได้แล้วเนาะ เออพรเข้าปะอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะผลึกอีหลี เข้าว่านนี่ อย่าเฮ็ดเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าบ่คือเข้าดำเด้ มานับพรเข้าให้ทาง พี่หลวงเพิ่นก่อนบาทนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าสินับคู่ดบ่คู่จังใดบาทนี่ เอ้ยหนึ่งสอง สามสี่ ห้าหกเจ็ดแปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปด อ่าแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม อึ๊บเออ อ่า ปวดเบิดต้นกระโตพี่น้องเลย มือนี่ อ่า อาก็ อ่ะเนาะกะ ตามมึง ฟังมึงแดดแดดแห่งกว่ามืออื่นพี่น้องเลยเนาะ เบิดมือแดดเบิดมือนี่ก็มัดได้ มืออื่นมือ กันมัดไว้แล้วก็ขน อ่ามาปั้นพี่น้องเลย เนาะ อ่าทาง อันนี้พูดของบ่าวจันพี่น้องเนาะก็ ลุ้นกันว่าสิได้จักกระสอบพี่น้องฮอดพ่อสาวป่าย เนาะ เอ่อเบิ่งด้วยตาเปล่า บางเบิ่งพี่น้องเลยเนาะฮอดสาวสอบอยู่บ่ อ่าติดตามเบิ่งเนาะ คำแล้วมื้อนี้เบิดเวลาเวลาแล้วพี่น้องเลย เนาะกสิขอโตลำลาก่อนคลิปนี้ก็ได้ พาพี่พี่น้องเบิ่ง การตัด อ่า ของทาง พี่ดวงเพิ่น พี่เพิ่นสิเอาเอานั่นตัดเอาบ่บาดนี้ ตัดตัดแต่ว่าให้เป็นเห็นให้เป็นพรคือเก่าบ่ โอเค <laughs> อ่า อ่ามาอันนั้นเลยสันมื้ออื่นสิมาลงมานับ มื้อนี้จ่ายก่อนบ่มื้อนี้ เออเอาเอามื้อนี้ก่อนเนาะ มื้อนี้ตีไปเอาเอาสิเสียวให้ดอก ให้เป็นเลขสามช้ามื้อนี้ เพราะว่าทาง เพิ่นตัดทางนั้นน้ำเสียเพิ่มให้เพิ่นเซนหนึงเนาะแล้วก็ สิ อ่าอันว่าเพิ่นเกี่ยวเป็นพรนี่ สองร้อยพี่น้องสองแสนกีบเนาะหรือว่านั่นก็สิเพิ่มให้เพิ่นเป็นหนึ่งสองสามแสนได้มื้อนี้ อ่ะสามแสนกับประมาณ ห้าร้อยห้าร้อยบาทพี่น้องเนาะอ่า เกี่ยวเบิดคืนมื้อนี้คืนนี้พี่น้องเราก็ได้ เนาะ เออ เบิดคืนแล้วก็ประกอบกับตัดเบิดมื้ออีกมื้อนี้ก็ได้ ให้เราห้าร้อยบาทพี่น้องเนาะ จักสิ เป็นยังไงละก็ติดตามเบิ่งเนาะ ไปสัตว์ทั้งบ่จันลาก่อนคลิปนี้พี่น้องไอ้สบายดีสวัสดีเบิร์ดสุขุสุคนเด้อเนาะเจอกันใหม่อีกพี่น้องไอ้ ไปมื้อนี้หาน้ำท่าก่อนบ่ไหวแล้ว ละแกหรือ